สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับ TikTok Diary อีกแล้ว ตามชื่อคลิปเลยจะมารีวิวแบรนด์น้ำหอมที่กำลังมาแรงมากๆของเกาหลี ซึ่งมีเจนนี่เป็น brand ambassador ด้วยนะคะ นั่นก็คือ Tamburins ก็คือไปเดินดมๆมาทั้ง 10 กลิ่น แล้วก็แบบคัดเลือกมาแล้วว่าน่าจะเป็นกลิ่นที่หอมแล้วก็ใช้ได้ง่ายนะ เอาจริงๆเลือกยากมาก เพราะว่าแต่ละกลิ่นอะน้ำหอมอะพอดมๆแล้วอะเราก็ต้องใช้เวลาใช่ปะทุกคน แต่อันนี้ก็ดมแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แป๊บนึงแล้วก็แบบตัดสินใจเอามาเลย เป็นเหตุผลว่าทำไมติ๊กถึงซื้อเป็นไซส์ 10 มิลมาทั้งหมดเลยนะ ทั้ง 3 กลิ่นเลย เพราะว่ากลัวว่าตอนนั้นมันหอมแล้วกลับมามันจะไม่หอม Tamburins บางทีอะดมๆไปแล้วตอนแรกมันก็เหมือนจะไม่หอม แล้วต่อมามันก็หอม มันเป็นน้ำหอมที่แบบเหมือนต้องใช้เวลานิดนึงอะแล้วก็ทุกคนรู้กันป่าว่า Tamburins กับ Gentle Monster ที่ขายแว่นตา เป็นแบรนด์ในเครือเดียวกัน อันนี้คือติ๊กเพิ่งรู้ คือถ้าใครรู้แล้วก็ขอโทษด้วย ก็เลยมาคิดว่าอ๋อมิน่าลาเจนนี่ถึงแบบเป็น brand ambassador เหมือนกัน แต่ Tamburins 3กลิ่นที่ติ๊กได้มานี้นะคะ ติ๊กไม่ได้ไปซื้อที่ flagship store เลยนะ คือไม่ได้ไป flagship store ของเขาสักวัน เพราะว่าตอนนั้นไปเดินที่ห้างลอตเต้แล้วก็เห็นว่ามันมี Tamburins อยู่แล้ว ก็เลยซื้อมาเลยแล้วกัน อันนี้ก็เป็น 3 กลิ่นที่ติ๊กเลือกมานะคะ เดี๋ยวจะเฉลยเลยแล้วกันว่ามีกลิ่นไหนบ้าง ก็เดี๋ยวมารีวิวตามความรู้สึกล้วนๆเลยนะคะ ไปดูกัน เริ่มที่กลิ่นแรกนะคะ ติ๊กว่ากลิ่นเนี้ยใครๆก็ต้องรู้สึกว่าดมแล้วเข้าถึงง่ายที่สุดแล้วสำหรับ Tamburins คือมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหอมเลย คือดมแป๊บนึงอ่ะ มันจะรู้สึกว่ามันหอม แต่ก็ไม่ได้หอมจัด เราต้องปล่อยเขาทิ้งไว้สักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลับมาดมอ่ะ มันจะมีความรู้สึกหอมมากขึ้น นั่นก็คือกลิ่นนี้เลยค่ะ Chamo กลิ่น Chamo อันนี้นะคะ คือติ๊กไปอ่านมาเขาบอกว่าเหมือนเจนนี่อ่ะร่วมกันผลิตกับทีมน้ำหอมด้วย แล้วก็จะได้ออกมาเป็นกลิ่นนี้นะคะ packaging เขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ แต่อันนี้ติ๊กเปิดใช้ไปแล้วนะคะ เพราะว่าหอมมากจริงๆทุกคน อย่างที่บอกก็คือเราไม่แน่ใจว่าน้ำหอมอ่ะมันจะหอมขนาดไหน
คือตอนแรกแว็บแรกมันอาจจะหอมใช่ปะแต่ต่อไปมันอาจจะไม่หอม หรือแว็บแรกไม่หอม แว็บต่อไปหอมอะไรเงี้ย คือก็เลยโอเคตัดสินใจซื้อมาเป็นแบบ10 มิลก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าเราชอบ
สรุปชอบว่ะ Chamo คือแบบเฮ้ยหอมมากๆ คือเหมือนฉีดไปตอนแรกอะมันหอมแบบว่ามันเหมือนมีกลิ่นไม้ แล้วก็มีความแป้งๆ แล้วก็มีความ floral เบาๆ ไม่ได้หอมโดด เป็นหอมสบายๆ แล้วก็ใช้ได้เป็นแบบยูนิเซ็กเลย ใครๆก็ใช้ได้ Top note นะคะ จะเป็นกลิ่นคาโมไมล์แล้วก็กลิ่น sage base note จะเป็นกลิ่น amber กลิ่นมัสแล้วก็กลิ่น wood นะคะ ก็คือมันมีความไม้ชัดเจนมากค่ะ หอมแบบละมุนละมุนนวลๆอะแล้วกลิ่นก็คือจะเป็นกลิ่นสะอาดสะอาด เป็นกลิ่นที่รู้สึกว่าใครได้กลิ่นก็ไม่เกลียดอะแต่คือจะไม่ใช่กลิ่นแบบ floral หวานๆนะ
คือคิดว่าถ้าแบบแต่งเดรสหวานแล้วฉีด Chamo อันเนี้ยรู้สึกว่ามันไม่เข้ากันเท่าไหร่
แต่งตัว feel Y2K หรือแต่งตัวกางเกง แต่งอะไรที่มันเป็นแบบคล่องแคล่วหรือ business look อะไรอย่างเงี้ย ติ๊กว่าก็ฉีดได้ ความติดทนอะก็คือติดทนประมาณนึงเลย ตอนนั้นติ๊กฉีดไปทำงาน ก็คือฉีดไปตั้งแต่เช้าแหละ แล้วประมาณ4โมงเย็นอย่างเงี้ย คือพี่ที่ทำงานก็ยังมาทักว่าแบบ เอ้ยใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรอะวันนี้แบบหอม เพราะฉะนั้นความติดทนนะคะ น่าจะอยู่ที่ 6-8 ชั่วโมงเลยติดทนมากจริงๆ กลิ่นนี้นะคะ เป็นกลิ่นที่ติ๊กรู้สึกว่าเสียใจมากที่ซื้อ 10 มิลมา น่าจะซื้อ 50 มิลมาเลยอะชอบจริงๆ รู้สึกว่าหอมแบบหอมเลย แล้วก็อยากจะฉีดซ้ำตลอดเวลา มันเป็นกลิ่นโทนๆเดียวกับ Jo Malone อะที่แบบเหมือนฉีดซ้ำไปก็ไม่ได้รู้สึกว่าฉุนเหม็น เพราะกลิ่นมันค่อนข้างจะเบาบางแล้วก็โปร่งสบาย เป็นกลิ่นที่เข้าใจง่ายจริงๆ ไม่ซับซ้อนแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าฉีดไปแล้วจะเหม็นหรือเปล่านะ จะหอมหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย คือฉีดไปตอนแรกอะมันหอมเลย แต่ว่ามันไม่ได้หอมถึงขนาดว่าเฮ้ยต้องซื้อต้องเอาอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ขนาดนั้น คือถ้าทิ้งไว้นานๆอ่ะ มันจะรู้สึกว่าหอมมาก กลิ่นนี้สมควรโดนค่ะ Chamo ต้องมี มากันที่กลิ่นต่อไปนะคะ นั่นก็คือ bilingual ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อมาเลย แต่เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าตัว tester ของช็อปที่ไปดูอะคือมันเหลือน้อยเว้ย มันเหมือนแบบทุกคนมาฉีดอะเฮ้ยทุกคนมาฉีดมันต้องหอมแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือใช้หลักการนี้ว่ามันต้องหอมแหละ มาในแพ็กเกจเดียวกันเหมือนกันนะ คือกลิ่นเนี้ยพอเปิดออกมา มันเป็นกลิ่นเหมือนโคล่า เออ มันเป็นกลิ่นโคล่าจริงๆ แล้วน้องที่ไปด้วยอ่ะเขาก็บอกว่าเออกลิ่นนี้มันเหมือนโคล่าเลยว่ะ เหมือนสะอาดเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย กลิ่นเนี้ยคือติ๊กหาคำจำกัดความของมันไม่ได้ว่ามันคือกลิ่นอะไร
ก็คือเลยลองมาเปิดเว็บดูว่าเออมันคือกลิ่นอะไรวะ มันหอมนะ แต่มันแบบหอมแปลกๆ เย็นๆ โคล่า spice
ซึ่ง top note ของเขานะคะก็คือ marshmallow แล้วก็ orange blossom เดี๋ยวฉีด ใช่ มันเป็นกลิ่นแบบ orange จริงๆนะ มันเป็นกลิ่นเหมือนแบบส้มๆ นิดๆ แล้วมันก็จะเป็นโทนแบบสดชื่นสดชื่นหน่อยอะในตอนแรกที่ฉีดไป ต่อมา middle note ของเขานะคะ ก็จะเป็นกลิ่น tobacco แล้วก็tonka bean ไม่รู้ คือติ๊กไม่ค่อยได้กลิ่นนั้นเท่าไหร่ แล้วกลิ่นสุดท้ายนะคะ base note ก็จะเป็นกลิ่นมัสเลย คือกลิ่นมันจะมีความ cool ๆเท่ๆ อะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่กลิ่นหวาน อันเนี้ยคือไม่ใช่กลิ่นหวานเลย ถ้าบอกว่า Chamo ไม่หวานแล้ว อันนี้คือไม่หวานเลย มีความ citrus นิดๆ แต่มันก็หอมนะ คือติ๊กรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันเข้าใจยากกว่า Chamo เข้าถึงยากกว่า คือมันเป็นกลิ่นแบบโคล่ารสส้มเหรอ <laughs> คือไม่รู้จะพูดยังไงอะ
แต่คือมันกลิ่นคล้ายๆแบบนั้น มันเป็นกลิ่นแบบหอมสดชื่น
เหมือนแบบอาบน้ำมาใหม่ แล้วจะบอกว่าไอ้กลิ่นเนี้ยไอ้ bilingual เนี่ย คือส่วนใหญ่ที่ติ๊กได้กลิ่นคนเกาหลีมา มันชอบเป็นกลิ่นแบบประมาณอย่างเงี้ย คือหรือมันเป็นกลิ่นฮอตฮิตของคนเกาหลีหรอ อันนี้ก็ไม่เข้าใจ แต่คือส่วนใหญ่แล้วอะคนเกาหลีอะกลิ่นประมาณนี้จริงๆ ถ้าใครอยากกลิ่นเหมือนคนเกาหลี ไปที่ bilingual เลยค่ะ เชื่อติ๊ก มันเหมือนจริงๆ คือทุกคนที่ได้กลิ่นมา 90% อะเป็นกลิ่นสะอาดเย็นๆประมาณนี้หมดเลย มันเป็นกลิ่นบางๆ มันเป็นกลิ่นแบบสบายๆแหละ กลิ่นสะอาด กลิ่นเท่ๆ กลิ่น cool ๆ น้องไม่หวานเลย น้องเป็นคนเท่ ถ้าผู้ชายใช้อะติ๊กคิดว่าก็คือจะดูหล่อแหละ แต่ว่าผู้หญิงใช้ก็คือเป็นผู้หญิงแบบ feel เท่ๆ แต่งตัวชุดดำ all black อะไรอย่างเงี้ย และเดินทางมาถึงกลิ่นสุดท้ายนะคะ haystacks มันเป็นความตีกันระหว่างความหอมกับไม่หอมอะตอนที่ฉีดตอนแรกอะเหมือนมันจะหอม นั่นแหละ เลยทำให้ติ๊กตัดสินใจเอาน้องมา แต่พอเอาน้องมาจริงๆแล้วอะติ๊กรู้สึกว่ากลิ่น haystacks เนี่ยมีความคล้ายกลิ่น bilingual เมื่อกี้มากๆ แต่จะมีความเข้มข้นกว่านิดนึง ถ้า bilingual โคลา อันนี้ก็มีความโคลาแต่ว่าโคลาที่เข้มข้นกว่าอะแปลกปะอะไรวะ งงไปหมด เนี่ยฉีดไปตอนแรกอะมันเหมือนจะหอมค่ะ มันจะมีกลิ่นกุหลาบนิดๆ มีความโคลาหน่อยๆ แล้วก็มีกลิ่นแบบเหมือนกลิ่นพริกไทยกลิ่นเครื่องเทศ ซึ่ง top note ของเขานะคะ ก็เป็น pink pepper อ่ะก็มีกลิ่นแนวแนวพริกไทยจริงๆ ส่วน middle note นะคะก็จะเป็น white rose อ่ะก็มีความกุหลาบ ส่วน base note นะคะก็จะเป็น rum tonka bean แล้วก็ amber นะคะ มันมีความเครื่องเทศกว่ากลิ่น bilingual แต่อันเนี้ยก็คือใช้หลักการเดิมอีกแล้วทุกคนที่ไปลองและเอามา ก็เพราะว่า tester มันใกล้จะหมด ก็เลยคิดว่าแบบหรือว่ามันเป็นกลิ่นฮอตฮิตวะหรือยังไง แต่ตอนนั้นที่ดมอ่ะคือชอบนะ แบบรู้สึกว่าน้องหอมเลย ตอนแรกแบบหอมกว่า bilingual อีก
มันมีความแบบ เอ๊ะยังไง เดี๋ยวหอม เดี๋ยวไม่หอม คือ Tamburins มันจะเป็นกลิ่นประมาณนั้นอะกลิ่นที่แบบว่ามันจะหอมไหมวะ อะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้เหมือนหอมเลย แต่ว่าแบบต่อไปมันก็ไม่หอม
คือพอมาดมตอนนี้เราไม่ค่อยชอบเท่าตอนนั้นแล้ว หรืออาจจะเป็นเพราะว่าอากาศ เป็นเพราะอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือใช้ในไทยมันอาจจะแบบ intense ไป แต่ว่าพอใช้ที่เกาหลีอ่ะกลิ่นมันอาจจะแบบสบายๆ เพราะว่าอากาศมันหนาวอะไรเงี้ยหรือเปล่า คือไม่รู้เลย การอธิบายน้ำหอมมันยากนะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ติ๊กไม่ค่อยชอบอ่ะ คือติ๊กอะเป็นคนไม่ค่อยชอบน้ำหอมที่มีกุหลาบ เพราะว่าตอนที่ฉีดไปตอนแรกๆอ่ะกลิ่นมันก็มีความแบบ spice นิดๆ ซึ่งตอนนั้นอ่ะก็รู้สึกว่าโอเค พอ top note เป็นอันนั้นไง แล้วเราก็ตัดสินใจซื้อมาเลย แต่คือพอมันทิ้งระยะเวลานิดนึงแล้วแม่งมีกลิ่นกุหลาบว่ะ แล้วเป็นคนไม่ได้ชอบกลิ่นกุหลาบเบอร์นั้นอะแล้วก็กลิ่นสุดท้ายนะคะ นั่นไงก็คือเป็นกลิ่น amber คือพอกลิ่น base note อะมันเป็นกลิ่น amber อะติ๊กรู้สึกว่ามันเหมือนน้ำหอมแบบแถบตะวันออกกลางอะ get ปะซึ่งแบบมันจะมีความเข้มๆ มีความฉุนๆ มีความเครื่องเทศ ถ้าใน 3 กลิ่นที่ซื้อมาไม่ค่อยชอบ haystacks ที่สุด ส่วน Chamo กับ bilingual อันนั้นโอเค ถือว่าใช้ได้นะคะก็เสียใจเนี่ยเห็นไหมนี่คือผลดีของการที่ซื้อมา 10 มิลคิดดูถ้าซื้อมาอันใหญ่อะเครียดนะ มาสรุปกันดีกว่านะคะว่าใน 3 กลิ่นที่ซื้อมาเนี่ย อันนี้คือติ๊กเชียร์อะไรบ้าง นั่นก็คือ Chamo นั่นเอง คือยังไงก็ต้อง Chamo ทุกคนมันหอมมาก กลิ่นมันมีโทนคล้ายๆ Jo Malone อยู่ แต่ติ๊กนึกไม่ออกว่ามันเป็นกลิ่นไหน มันมีความไม้ๆ มันมีความแป้งนิดๆ floral หน่อยๆ ไม่ได้หอมพุ่งปี๊ด หอมเอื่อยๆ เป็นกลิ่นที่ใครใช้ก็ไม่เกลียด แล้วก็สามารถฉีดซ้ำได้ทั้งวัน ติดทน 6-8 ชั่วโมง จะมีอะไรดีไปกว่านี้อีกไหมอ่ะ อันนี้คือติ๊กเชียร์ แล้วติ๊กก็รู้สึกว่าถ้าหมด 10 มิลอันเนี้ย คือติ๊กคงต้องซื้อขวดใหญ่มา เพราะว่าชอบจริงๆ ส่วนกลิ่นที่ 2 นะคะ bilingual ขอดมอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ พอปล่อยไว้นานๆอ่ะกลิ่นมันหล่อว่ะกลิ่นมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นเท่ๆอ่ะใครสาวหวานแบบอยากได้กลิ่นหวานๆข้าม bilingual ไปเลยค่ะ เพราะว่าน้องไม่หวานเลย น้องเป็นคนเท่ น้องเป็นคนหล่อ ฉีดในวันที่แต่งตัวเท่แต่งตัว all black เข้ามากๆ แล้วกลิ่นก็มีความโคล่าหน่อยๆ แต่มีความเป็นกลิ่นคนเกาหลีนะ คือคนเกาหลีชอบใช้กลิ่นแบบเนี้ยจริงๆ ติ๊กขอบอกเลยว่ากลิ่นคนเกาหลีก 90% เป็นกลิ่นประมาณนี้ค่ะ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงงงเหมือนกัน ถ้าอยากได้ feel แบบไม่ใช่สาวหวาน feel แบบเท่ไปเลยกลิ่นนี้ได้ bilingual คือโอเคเลย ส่วนอันสุดท้ายนะคะ haystacks อันนี้คือจะขอบอกว่าไม่แนะนำก็ไม่ได้ เพราะว่าบางคนก็อาจจะชอบใช่ไหม แต่ถ้าโดยส่วนตัวของติ๊กติ๊กไม่ชอบกลิ่นแบบนี้ คือมันเป็นกลิ่น cola spice แต่ว่าเป็นกลิ่นที่มีความตะวันออกกลางอยู่เยอะมากสำหรับติ๊กอะติ๊กไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็คิดว่าอันเนี้ยคิดว่าน่าจะไม่ซื้อซ้ำอ๋อแล้วก็ลืมบอกว่าซื้อ 3 ขวดนะคะ เขาก็ให้ tester มาด้วย อันนี้ติ๊กได้กลิ่นเป็น Chamo มานะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยที่เข้ามาดู ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะว่าติ๊กก็รีวิวตามที่เรารู้สึกเราได้กลิ่นมายังไงก็คือพูดไปแบบนั้นนะคะ บางคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันก็ได้ ก็ต้องลองไปดมที่เคาน์เตอร์ดูเนาะ เผื่อว่าแบบจะมีกลิ่นไหนที่เพื่อนๆคนอื่นถูกใจ วันนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาดูคราวหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย